น้องเกดซื้อรถที่นี่ ถูกใจไหมครับ
โอเคครับถูกใจครับสุดยอดครับ
บริการดีนะเห็นบอกเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยโอ้โหดูแรงดีเลย
ครับ ฟรีหมดเลยครับทุกอย่าง
ช่วงลงช่วงลงช่วงล่างพ่อพ่อเบรกฟรีหมดเลยครับ
ครับ ฟรีหมดเลยครับ
จับมือหน่อยนั่นน้ำตาจะขอบคุณมาก น้องรักน้องรักขอบคุณมากแหมแวะมาดู
โอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ พี พี โต้คาอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เรามีเคสของน้องสนิทพี่พีครับผมเห็นว่าสนิทกันมา
เดือนนะเรารับไหม
ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับผม มาติดต่อขอดู Toyota Vios ปี สองพันสิบสาม ของเราครับผม ต้องบอกว่าวันวานยังหวานอยู่ครับผม วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี โต้คาต้องได้รองรถ
เอ็กซ์เรียบร้อยยัง นี่น้องชายสุด love พี่เองอะนะ โอ้โหน้องชายสุด love มาซื้อรถนี่ครับ น้องดิษยานี่สุดหล่อจริง มาจบสดลูกออสเราไปนะฮะ โอ้โหน่ารักสุดๆเลยนะครับ แม่มาคุณพ่อด้วยสัมภาษณ์นิดนึงครับ น้องเกดซื้อรถที่นี่ ถูกใจไหมครับ
โอเคครับถูกใจครับสุดยอดครับ
บริการดีนะเห็นบอกเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยโอ้โหดูแรงดีเลย
ครับ ฟรีหมดเลยครับทุกอย่าง
ช่วงลงช่วงลงช่วงล่างพ่อพ่อเบรกฟรีหมดเลยครับ
ครับ ฟรีหมดเลยครับ
จับมือหน่อยนั่นน้ำตาจะขอบคุณมาก น้องรักน้องรักขอบคุณมากแหมแวะมาดุนน้องรังไปส่งรถหน่อยโอ้โห นี่มาจากรามอินทราเลยนะ น้องรักจุดที่ love ที่สุดในจักรวาล แม่ เรียบร้อยแล้ว
ครับพี่
ไม่ต่อสักคำเลยนะ
ครับพี่รถ
แม่น่ารักจริงๆเฮ้ย
น้องบอกรถดีจริงครับผม
สวัสดีครับพ่อเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆครับ โอ้โหเป็นไง พี่จะลดให้นะแต่เกดบอกว่าพี่เอาราคาหน้าร้านนี่แหละ
ครับพี่พี
เขาบอกว่าพวกกันก็ช่วยมาอุดหนุนกันโอ้โหพี่ฟังแล้วพี่ปลาบปลื้มแต่พี่แถมให้ประมาณยี่สิบสามสิบรายการน้องเอ็กแถมกระจุยกระจายเลยนะโอ้โหน่า นุ่มไหม นี่รถเหลือนุ่นเนี่ย
พ่อบอกเลยว่านุ่ม
โอ้โห สุดยอดอ่ะเรียบร้อยแล้วโอ้โหเมื่อกี้ลืมถ่ายรูปลงมาสองรอบขอบคุณมากนะแหมให้ความร่วมมืออย่างดีเลย
มีสัตว์มีสัตว์เพิ่มด้วยเหรอ
สุดยอดสุดยอดครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลงให้อย่างรอเลย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหน้องชายสุด love ฮะวันนี้มันจบสด Vios ไม่ต่อสักคำ โอ้โหแน่นอนจริงรถให้ก็ไม่ยอมบอกว่าอุดอุดหนุนพี่ชาย แม่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีแข็งแรงครับเดินทางปลอดภัย Vios ปีสิบสามน้องเอ็กซ์มือเดียวป้ายแดงด้วย มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยสุดยอดจริงนะครับแถมฟรีนะน้ำมันเครื่องโอนฟรีน้ำมันเกียร์พรบประกันภัยฟิล์มรถยนต์ โอ้โหตกลงครบถ้วนกระบวนการนะ ไม่ลืมอะไรนะ ลืมอะไรอ่ะ
ลืมดิพี่
อะไรอ่ะ
น้ำมันเต็มถัง
เอาจัดดิ
ไปดิไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอไซค์ดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอามอไซค์
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
ไปไปไปโอ้โหลืมได้ไงรีบไปรีบไปรีบไป น้ำตาจะไหลฮะ โอ้โหเรียบร้อยอ้าวรถไปไหนแล้ว โอ้โหโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเกดไปรอที่ปั๊มเลยเดี๋ยวจัดให้
แต่ครับผมเดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มซัตโก้ครับผมบ้านเรา
โปรโมชั่นของเราที่ต้องแถมให้กับลูกค้า
ครับพี่หลังทุกออกจากพีต้องเต็มถังทุกคันครับพี่หลัง
ไปผม
แม่พี่หลังครับผม
เกือบไม่ทันน้องเอส
ทาง ครับพี่พี่หลัง
เรามีโปรโมชั่นเติมน้ำมันให้เต็มถังกับลูกค้า
ครับผม
ทุกคัน
ครับผมออกจาก พี พี ต้องเต็มถังนะเดี๋ยวไปดูกันเท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมก็เกือบไม่ทันกันแล้วครับผมเมื่อกี้ดีนะครับพี่พีบอกพี่เกดไว้ก่อนครับผมว่าเกดเกดอย่าเพิ่งไปพี่ลืมน้ำมันเต็มถังโอ้โหเกือบไปแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าสนิทหรือว่าลูกค้าแบบไหนเราก็บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผมแล้วที่สำคัญเลยต้องน้ำมันเต็มถังทุกคันครับผมคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับพี่เกดก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับผม แหมช่างสวยจริงของ Vios ก็ฝากไว้ด้วยครับผมลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงหรือว่ารถใช้งานน้อยสวยๆแบบนี้นะครับผมเข้ามากันได้แล้วครับผมพี่พี่เจ้าของเรายินดีต้อนรับครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอเราได้ครับผมส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม มาพี่พี่เจ้าค่ะ ต้องได้รถสวยถูกใจน้ำมันเต็มถังทุกคันครับผม